พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่องกิจโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็มีข่าวข่าวความคืบหน้านะครับของกรณีน้องหยก เรื่องมันก็บานปลายไปใหญ่โตมโหฬารกันแล้วตอนนี้นะครับ กระแสตีกลับนะครับโดยเฉพาะ สมาคม เกี่ยวกับการศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับก็ออกมาเข้าข้างโรงเรียน เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ออกมาเข้าข้างผอ.ผู้บริหารครูบาอาจารย์นะครับว่าทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว และทางโรงเรียนนะครับก็ออกแถลงการฉบับที่สองแล้วว่าตอนนี้หยกไม่ได้เป็น นักเรียน ในโรงเรียน เตรียมอุดม ไม่ได้เป็นแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีชื่อ ไม่ได้ทำตามข้อตกลงในการให้ผู้ปกครอง มา มอบตัวก็เป็นที่ถกเถียงกันเยอะแยะมากมายเอาถ้าเกิด เด็กกำพร้าเรียนไม่ได้เหรออันนี้มันก็เป็นแค่ เขาเรียกอะไรอ่ะ วลีเขาเรียกว่าวาทกรรมทางการพูด ใช่ไหม มันไม่ใช่หรอกครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องอย่างนั้นหรอกว่าเด็กกำพร้าไม่มีสิทธิ์เรียน ก็พูดเอามันพูดเอาสนุกพูดกันไป ยิ่งพูดนะครับ โดยเฉพาะ ว่าที่สสพรรคก้าวไกลหรือ อดีตผู้สมัครซึ่งสอบตกก็จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ จะออกมาเข้าข้างน้องหยกเข้าข้างได้ไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ประเด็นที่พูดมันต้องพูดจากความรู้จริงๆ ในกระบวนการศึกษาถ้าไม่มีความรู้มันก็เหมือนกับการปล่อยไก่แล้วมันก็ทำให้พรรคก้าวไกลเสียหายไปด้วย ส่งเข้ามาดีอยู่แล้วนะครับ คุณพิธาเขาโอเคอยู่แล้ว คุณรังสิมันต์โรม หรือคุณ วิโรจน์ ก็โอเคแล้วนะนอกนั้นก็เชิบจะเลอะเทอะเปิดเปื้อนนะครับพูดจาแบบ เก่ง กันเหลือเกินอย่าลืมนะครับตอนนี้เราจะเป็นรัฐบาลนะ เราไม่ได้เตรียมตัวที่จะเป็นฝ่ายค้านนะ เราไม่ต้องพูดมากก็ได้แต่กรณีที่เกิดขึ้นนะครับกรณีของน้องหยกนี้มันบายปลายมันไปกระทบกับพรรคก้าวไกล เราจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะกลุ่มทะลุวังนะครับที่เขาประกาศตัวอย่างองอาจผ่านเผยว่าเขาเป็นกลุ่มทะลุวังแล้วเขาก็โดนหนึ่งหนึ่งสองมาแล้วกันทั้งนั้นน้องหยกนี่ก็โดน โดนไปอยู่บ้านปานีมาแล้วก็คือติดคุกเด็กนั่นแหละครับแล้วก็ออกมา ตอนนี้ ชักจะไปกันใหญ่เลยนะครับคนที่เป็นผู้ปกครองน้องหยกตอนแรกก็เงียบเรียบร้อยสงบเสงี่ยมเจียมตัวให้น้องหยกพูดคนเดียวตอนนี้ไม่รู้ รับงานใครมาหรือเปล่า การรับงานครั้งนี้นะ มันอาจจะรับงานมาเพื่อโจมตีพรรคก้าวไกลหรือเปล่าผมมองไปถึงขั้นนั้นเลยทีเดียวนะครับ เพราะอะไรครับเขาออกมาด่าสื่อมวลชนครับ น่าจะชื่อคุณกุ้งหรือเปล่าเนี่ย คุณกุ้งหรือใครก็ไม่รู้ล่ะไม่รู้ชื่ออะไรล่ะ ก็ที่เป็นผู้ปกครอง น้องหยกครับ รูปร่างท้วมๆหน่อยผิวค้ำๆหน่อย คนนี้แหละครับ ออกมาบอกว่า สื่อไม่มีใครมาทำข่าวเลยมีแต่สื่อ อิสระแล้วก็สื่อพี่ๆเสื้อแดง ที่มาทำข่าว แต่เขาไม่ได้พูดสำเนียงนี้นะครับเขาพูดแบบดุดันรุนแรงมากเลยทีเดียว เขาบอกว่า สามห้าเจ็ดเก้า ก็คือช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้า เฮ้ยทำไมไม่รวมให้หมดว่ามันมีตั้งหลายช่องนะเว้ยมันมีไทยรัฐทีวีมันมีอมรินทร์ทีวีมันมีท็อปนิวมันมีไวท์ทีวี มีช่องแปดมีอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดนะแต่เขาบอกว่าแค่ห้าสามห้าเจ็ดเก้าแสดงไม่มีความรู้เรื่องสื่อมวลชนเลย นะ บอกว่ามึงหายหัวไปไหนใช้คำว่ามึงนะสรยุทธ์มึงหายหัวไปไหน เขาใช้คำว่ามึง กับสรยุทธ์นะ แล้วก็ไปด้อยค่าช่องต่างๆเขาว่ามึงไปทำข่าวผัวเมียตีกันอยู่ได้ มึงไม่มาทำข่าวพวกกูเลย นะ น้องโดนหนึ่งหนึ่งสองน้องก็หมายถึงน้องหยกกุ้งโดนหนึ่งหนึ่งสองกุ้งน่าจะหมายถึงตัวเขามึงหายหัวไปไหนเห็นไหมพวกเราโดนลิดรอน สิทธิเสรีภาพขนาดไหน Workpoint อ่าพูดถึง Workpoint ด้วย มึงควรทำข่าวพวกกู แล้วเขาก็บอกว่าไม่ ไม่รู้ช่องไหนมั่ง ไม่ไม่ได้ดูทีวีอ้าว มึงไม่ได้ดูทีวีแต่มึงรู้ได้ไงว่าเขาไม่มาทำข่าวพวกมึงวะ อันนี้มันย้อนแย้งนะ คือการจะนำเสนออะไรมันต้องมีหลักมีการนะอย่าไปพูดแบบพูดเอามันนะ มึงบอกว่ามึงไม่ได้ดู มึงนี่คือคุณกุ้งนะ ไม่ได้ดูทีวีแต่มึงรู้ว่าเขาไม่มาทำข่าวพวกมึง เดี๋ยวผมจะพูดตอนจบให้ฟัง ฟังเขาก่อน ก็บอกว่ามึงเอาไปทำข่าวผัวเมียตีกันอ้าวมันสนุกอ่ะ ชิบหายคนเขาชอบอ่ะผัวเมียตีกันฆ่ากันตาย ยิงกันตายมันก็เป็นข่าวเปล่าวะ เออ กูกำลังขับเคลื่อนประเทศอ่า โชว์ โชว์เจ๋งกูกำลังขับเคลื่อนประเทศต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศให้ดีขึ้น มึงเห็น ไหม มึงเห็นไหมว่าเขากำลังต่อสู้กันอยู่ เขาต้องการประเทศให้ให้ต้องการให้ประเทศเปลี่ยนแปลง แต่ มึงไม่มาทำข่าวกู เดี๋ยวกูจะไปปลุกแต่ละสื่อ นะจะไปปลุกแต่ละสื่อด้วยนะ พูดไปหาหายหัวหดหัวไปอยู่ในรู ตะวันอดข้าวกี่วันมึงทำได้ไหมอดอาหารใครเขาจะไปทำวะเขาจะอดอาหารทำต้นตีนอะไรวะ <laughs> ปกติเขาอดอยู่แล้วว่าไม่มีจะแดก <laughs> เออ แล้วก็ด่าพวกนายทุน นะด่าพวกชาติชั่วพวกอะไร สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันก็ไม่พ้นพรรคก้าวไกลนะครับเพราะมันเป็นผลพวงอ่ะพวกนี้เขาก็ ก็คือเป็นผู้ที่รักผู้ที่ชอบพรรคก้าวไกล นึกออกปะ แล้วปรากฏว่า พอมาออกมาแบบนี้มันก็เสียหายไปถึงก้าวไกลด้วยผมจึงคิดว่า คนคนนี้รับงานมาหรือเปล่า รับงานเพื่อมาโจมตีพรรคก้าวไกลหรือเปล่า ตอนนี้เขากำลังจะตั้งรัฐบาลกันอยู่ฟอร์มกำลังจะสวยหลายต่อหลายคนก็มาเห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลสวหลายต่อหลายท่านเขาก็จะยกยกมือให้พรรคก้าวไกลแม้แต่สสฝ่ายค้านหลายต่อหลายท่านเพื่อทำให้ประชาธิปไตยมันเดินหน้าไปได้ นึกออกไหม ตอนนี้มันเกือบจะลงตัวหมดแล้ว คดีไอทีวีก็ไม่มีน้ำหนักแล้ว เผลอๆกกต.เขาก็จะไม่ตัดสิน ว่าคุณพิธาผิดมันดีมันมาสวยอยู่แล้วอะ แล้วทำไมต้องออกมาด่าสื่อ เรียกว่ามึงเลยนะ ผมก็ถามต่อแล้วมึงเป็นใครวะคนชื่อกุ้งเนี่ย มึงไปเรียกคนนู้นคนนู้นว่ามึง นะ แล้วมึงบอกว่า มึงเสียสละมึงขับเคลื่อนประเทศ มันก็เรื่องของมึงอะมึงจะขับเคลื่อนประเทศแต่มึงไม่มีสิทธิ์มาด่าคนอื่น ไม่มีสิทธิ์ด่าสื่อมวลชนช่องอื่นๆ แล้วเขาก็ทำข่าวเต็มไปหมดเลยอะแต่เขาทำข่าวไม่ได้เข้าข้างพวกมึงไง ไม่ใช่เขาไม่ได้ทำข่าวไปดูทุกช่องมึงไม่ดูทีวีอะแล้วมึงก็รู้ว่าเขาไม่มาทำข่าวอะนะมีแต่เพื่อเสื้อพี่ๆเสื้อแดง ทำไมช่องไหนวะเสื้อแดง ช่องอะไรวะ ช่องที่ผมเคยสังกัดอยู่อะ ฮะ ที่ไปทำข่าวอะเพราะช่องเสื้อแดงก็มี มีช่องเอเชียอัปเดตมีช่องทีวี ยี่สิบสี่แล้วก็ มี Voice ที วี เออมีมีพวกนี้เหรอวะที่ไปทำข่าวเรื่องที่ไปถือหางพวกเธออะ มันคนละเรื่องเลยนะ คนละเรื่องแล้วมึงก็มาบอกว่าใครอดข้าวได้แบบตะวันกูจะไปอดทำไมใครเขาจะไปอดอดทำต้นตีนต้นมือต้นเหี้ยอะไร ก็ไม่เข้าใจว่าอดข้าวแม่งไม่ตายเนี่ย เออ แสดงว่าหักปากกาหมอหมอแม่งบอกอ่ะ อดน้ำกี่วันตายอดข้าวกี่วันตายอดอะไรกี่วันตายปรากฏว่าอดมาไม่ตายอ่ะหมอนี่แม่งต้องไปฉีกตำราทิ้งละนะ จะบอกให้ ตอนแรกก็คิดจะเข้าข้างเด็กๆพวกนี้นะ แต่ถ้ามันออกมาแบบนี้มันเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนกันไปใหญ่แล้ว พรรคก้าวไกลนะ ต้องอบรม เรียกมันไปอบรมหน่อยเรียกมันไปเคาะกระบาลหน่อยว่ามันอย่าทำอย่างนี้อย่าไปเปิดศึกหลายด้าน โดยเฉพาะพวกมึงไปเปิดศึกกับสื่อมวลชนเขาจะกลัวมึงเหรอ ถามหน่อยเขาจะกลัวมึงเหรอพิธานี่ใหญ่กว่ามึงร้อยเท่าเขายังไม่กลัวเลย นึกออกมา เป็นอะไรวะมึงออกมาพูดมาเสียงดังมาโอ้โหแบบเอาจะเป็นจะตาย ไม่เข้าใจอะไรวะแล้วมึงฟังแม่ของน้องหยกไหมที่เขาด่ามึงอ่ะ มึงฟังไหม อ่ะ <laughs> และไอตอนให้สัมภาษณ์ตอนแหกปากด่านะน้องหยกยืนอยู่ข้างๆเสียหายเลยอ่ะ คือ ผมคิดว่านะถ้าไม่ได้รับงานฝ่ายตรงข้ามของพรรคก้าวไกลมานะ มันก็เหมือนรับงานอ่ะ เพราะว่ามันทำให้พรรคก้าวไกลเขาเสียหาย จริงๆเสียหายมากเลยนะแต่ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็เพราะอย่างนี้เพราะเขากลัว คนเขากลัวพรรคก้าวไกลอยู่แล้วตอนนี้เขากำลังจะเปิดรับพรรคก้าวไกลผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนมีอดีตท่านผู้พิพากษา อดีตสื่อมวลชนอาวุโส ไม่ใช่เดือดสื่อมวลชนอาวุโสอดีตผู้ว่าพระผู้พิพากษาไม่สามารถออกมาพูดจาอะไรได้ อดีต แล้วก็อดีตนักวิชาการไม่ใช่อดีตนักวิชาการต่างๆก็เริ่มมาเข้าข้างพรรคก้าวไกลกันแล้วแล้วมึงมาชักใบให้เรือเสียอย่างนี้ทำไม ไม่เข้าใจมึงรักชาติรักแผ่นดินจริงเหรอมึงต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศอะไรวะตอนนี้เขามีรัฐบาลแล้ว เข้าใจไหมเขาจะตั้งรัฐบาลแล้วและรัฐบาลพรรคก้าวไกลก็ไปบริหารประเทศสิมึงจะเปลี่ยนแปลงประเทศอะไรมึงก็เปลี่ยนตอนนั้นสิมึงเปลี่ยนอะไรตอนนี้วะ ฮะ มึงต้องการอะไรวะให้ต่างการชุดไปเวทไปเรียนหนังสือได้อะ มึงไปลงไปซาวเสียงนี่ว่ามีใครเขาอยากแต่งชุดไปเวทไปเรียนหนังสือบ้าง เราไปซาวเสียงดูดิ โอ้แม่งเลอะเทอะเปื้อเปื้อนจริงๆพรรคก้าวไกลจะชิบหายก็พูดเรื่องนี้แหละ ผมจะบอกให้ไปมาก็ไม่ได้ศึกนอกเลย ธนากรก็ทำอะไรพรรคก้าวไกลไม่ได้ แรมโบ้เสกสกลก็ทำอะไรพรรคก้าวไกลไม่ได้ สนธิลิ้มทองคนก็ทำอะไรพรรคก้าวไกลไม่ได้ ช่องท็อปนิวก็ทำอะไรพรรคก้าวไกลไม่ได้ ศึกนอก พรรคก้าวไกลชนะ แต่ศึกภายในเลยครับ โดยเฉพาะ พูดในนามของกลุ่มทะลุวัง นี่แหละครับ มันจะทำให้พรรคก้าวไกล ไปไม่ถึงดวงดาว คนที่เขากลัวอยู่แล้วคนที่เขาเปิดโอกาส จะลองดูสักครั้งเขาเริ่ม ปิดกั้นแล้ว สิ่งที่มึงจะออกมาทำตอนนี้นะ กุ้ง หยก กลุ่มทะลุวังนะมึงต้องทำหลังจาก พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว หรือมึงต้องทำหลังจากที่พิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีจังหวะเวลามันต้องทำตอนนั้น ก็ไม่รู้นะใครที่เป็นพี่เลี้ยงใครที่เป็นกุนซือ ใครที่อยู่เบื้องหลัง น้องคนนี้ ก็ต้องเลือกไปตบกระโหลกสักที จริงๆถ้าไม่ได้รับงานนะแต่ถ้ารับงานก็ไม่เป็นไร ก็ลงไปเช็คในบัญชีน้องคนนี้ ว่ามีเงินเข้าในบัญชี กี่ล้านบาท ก็ต้องว่ากันไปคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมเสียดายจริงๆพรรคก้าวไกลกำลังจะไปได้สวยแล้วก็ต้องมาสะดุด เพราะไอ้พวกส้นตีนส้นมือ พวกนี้ นะครับ ผมมีหน้าที่นำเสนอนะครับเรื่องราว ของผมมีคนก็มาว่าเฮ้ยมึงเป็นไรกิจก็กูไม่เป็นไรหรอกก็กูเป็นยูทูบเบอร์ครับ กูจะพูดของกูอย่างนี้มึงฟังได้ก็ฟังมึงฟังไม่ได้มึงก็ต้องฟังมึงอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนละกันฟังมาแล้วก็คอมเมนต์มามาด่ากูกูชอบกูเป็นซาดิสนะครับผมเป็นซาดิสผมชอบ เพราะปกติก็โดนด่า ทุกวันอยู่แล้วนะครับจนชินวันไหนไม่โดนด่าก็รู้สึกว่าจะนอนไม่หลับนะครับ อ่ะ มาซื้อกล้วยตากนะครับ จะด่าหรือจะไม่ด่าก็ซื้อกล้วยตากด้วยนะไอ้พวกด่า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 มึงด่ากูนะมึงตบหัวกูมึงลูบหลังกูด้วยโดยมาซื้อกล้วยตากกูนะครับห้าซองสองร้อยบาท เป็นกล้วยตากบางกระทุ่มนะครับวันอยู่บำรุงเขา อาจจะได้เป็นสสนะมีการเลือกตั้งใหม่ก็ไม่รู้นะตอนนี้ไอ้รัชนกกำลังมีปัญหาโดนคัดค้าน ก็เป็นคนตั้งฉายาผมว่า ยูทูบเบอร์ขายกล้วยตาก นะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มจะมาเชียร์อยากให้วันเป็นสสแล้วละพอดูพฤติกรรมของไอ้รัชนกแล้วผมว่า วันดีกว่าจริงๆนะครับ สำหรับท่านที่จะบูชาพระพุทธชินราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชค ซึ่งเป็นรุ่นที่ลุงจ่าจ่าสิบเอกด็อกเตอร์ทวีบูรณเขตศิลปาจารย์แห่งชาติเป็นผู้ สร้าง นะครับสวยกิ๊บ ในวัยเก้าสิบเอ็ดปี หน้าตัก ห้าจุดเก้า นิ้วนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทหน้าตักเก้านิ้ว สองหมื่นหกพัน กว่าบาท หน้าตักสิบสองนิ้ว ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญสองร้อยเก้าสิบ ค่าส่งฟรีนะครับเฉพาะเหรียญ มีคนบอกว่ามึงทำไมไม่บอกให้มันเต็มไปเลยก็ ผมก็จะตอบว่าแล้วกูทำไมต้องบอกให้มันเต็มบอกเท่านี้ก็เข้าใจหรือเปล่าวะใครที่ต้องการจะบูชาเขาก็จะมาถามเอง ว่าราคาจริงๆมันเท่าไหร่นะครับ โอเควันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับถ้ายังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยครับ แล้วถ้ากดติดตามแล้วก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งจริงๆขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบ ขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน